ดีพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ มาเบิ่งผมสิเฮ็ด นี่ครับผมปลูกเห็ดนี่ครับนี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่ ครับนี่ กำลังเกิดครับนี่ครับ บ่ต้องใส่หยังหลายครับนี่สาซ้ำ เอาตู้เย็นมา ไว้ซื้อก็ได้ครับนี่ตู้เย็นตู้หยังมาใส่ นี่ครับนี่ ครับพ่อแม่พี่น้อง สั้นแน่ครับก็ได้ใส่ไม้กันสั้นไม่เขาเหี่ยว ครับนี่ครับ นี่แหละครับเก็บไปแล้วครับหลายรอบแล้วครับนี่ กินได้อยากอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับนี่ กำลังเกิดอีกแล้วครับนี่ ฉันอยากได้ ฉันเห็นดีๆก็เอา น้ำ เอ็มร้อยผสมกับน้ำเปล่าซื้ออะไรแล้วครับแล้วฉีดได้ครับด้วยนี่ นี่แหละครับนี่ นี่ก็ นี่ก็อีปูครับนี่ เลี้ยงเห็ดเลี้ยงปูครับ นี่บักหอยโข่งภาคใต้ครับนี่ นี่ครับบักหอยโข่งภาคใต้ครับนี่ นี่ครับหอยโข่งภาคใต้ครับภาคใต้ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับหอยโข่งภาคใต้ครับนี่ หน่วยใหญ่ๆครับผมสร้างมาครับในเพจ ครับผม นี่ครับหอยโข่งภาคใต้มีแต่หน่วยใหญ่ๆจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่หอยขี้กระต่ายกับนี่ครับนี่ นี่ครับหอยขี้กระต่ายวะครับ มึงเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับนี่ เวลาดันครับ ครับมึง มึงเด้อ นี่แหละครับนี่ ครับมึงครับนี่นะครับ ก็มีอย่างไรครับนะนั่นกับลูกนะครับ นั่นลูกครับ นี่ก็เป็นอีปูครับนี่ เลี้ยงเห็ด เลี้ยงหอยเสลีแล้วครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ นี่แหละครับนี่นี่ครับนี่ครับเอาใส่นี่ซื่อๆนี่ก็ได้ครับนี่ นี่ครับนี่ก็เกิดแล้วครับนี่ นี่เด้อครับเด้อนี่ครับ นี่ครับเอามาใส่ไว้นั่นได้กินหลายรอบเลยครับ นี่ครับนี่ ผมมีอย่างหลายเลยครับเด้อครับ นี่แหละครับ ผมเอา มาใส่ในตู้แค่ตู้เย็นเก่าๆของบ้านเท่าไหร่ยังก็ได้ครับ นี่ครับนี่ มีลูกกันครับ ลูกหอยโข่งภาคใต้ครับนี่ นี่แหละครับที่ผมสั่งมาครับนี่ กำลังมาเพาะพันธุ์ไว้เห็นไหมครับนี่ ครับครับ นี่แหละครับผม เลี้ยงไว้ นี่ไว้ครับนี่ อันนี้ก็เป็นบ่อไอ้เลี้ยงปลาช่อนครับปลาช่อน นี่แหละครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาเขาเจ้าครับนี่ข้าง นี่แหละครับเขาเจ้ากำลังไถกำลังอย่างนี้ครับ ครับ ครับนี่ครับนี่ มันจะก็จะแก่งไปได้ครับปิดไปครับเดี๋ยวมันลงครับ นี่ครับปูนาครับนี่ปูนาครับ นี่ครับปูนาก็เป็นไปใช้บระบุนี่ ตายบระบุนี่ โอ้นี่ครับเห็นป่ะครับนี่เห็นป่ะครับได้ป่ะ ครับเห็นป่ะนี่ครับพี่น้องนี่ เราจะมาจับมาไว้หลายๆครับ ครับผม จับมืดแน่น้อยนะครับเด้อ ครับผมครับทุ่งนาทุ่งยัง ตรงไงไพศาลครับของพระเจ้าครับ นะครับ ขอสำนีนะครับเด้อเดี๋ยวผมมาติดตามผมใหม่นะครับเด้อ